ครูบาอริยชาติ อริยจิตโต นักบุญแห่งแดนล้านนาที่มีหัวใจโพธิสัตว์ ประวัติความเป็นมา ครูบาถือกำเนิดเมื่อวันศุกร์ที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2524 ที่บ้านปิงน้อย อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรของโยมพ่อสุข โยมแม่จำนง อุ่นตะ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกัน3 คน เป็นผู้ชายทั้งหมด คือ 1. นายนิเวศ อุ่นตะ 2. นายนิรันดร์ อุ่นตะ และ 3. ครูบาอริยชาติ อริยจิตโต มีเรื่องเล่าว่า เมื่อแรกที่ครูบาถือกำเนิดนั้น ขณะที่โยมแม่ตั้งครรภ์อุ้มท้อง ได้ฝันประหลาดไปว่า ได้รับผ้าขาวผืนใหญ่ สีขาวนวลตา เมื่อพิจารณาก็รู้สึกชอบใจยิ่งนัก เพราะผ้าผืนนั้นขาวสะอาด ไร้รอยเปื้อนใดๆ จากนั้นโยมแม่ก็สะดุ้งตื่น แล้วได้นำความฝันนี้ไปเล่าให้ผู้เฒ่าผู้แก่ฟัง ซึ่งล้วนมีแต่คนบอกว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี ทั้งๆที่ในตอนนั้น ฐานะทางบ้านของโยมพ่อโยมแม่ก็ไม่สู้ดีนัก เป็นชาวสวนเกษตรกร ปลูกผักปลูกไม้เลี้ยงดูลูกๆ เมื่อวัยเด็ก ครูบาอริยชาติ อริยจิตโต ท่านมีผิวพรรณผุดพอง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าเด็กในวัยเดียวกัน ซึ่งโยมพ่อโยมแม่ได้ตั้งชื่อในวัยเด็กของครูบาว่า เด็กชายเก่ง ซึ่งครูบาก็เก่งสมชื่อ นอกจากมีความจำเป็นเลิศและเรียนเก่งแล้ว ยังมีอุปนิสัยเป็นผู้ที่ชอบความสงบ ไม่ชอบเบียดเบียนผู้ใด จนครั้งหนึ่งอายุได้ราว 7-8 ปี เกือบต้องเสียชีวิต เนื่องจากจิตใจอันประกอบไปด้วยความเมตตาต่อสรรพสัตว์ คือในครั้งนั้นครูบาได้เห็นชาวบ้านไปดักปลา ก็เกิดความสงสารจึงคิดจะปล่อยปลา เป็นเหตุให้พลัดตกน้ำ โชคดีที่พี่ชายมาเห็นเหตุการณ์จึงเข้ามาช่วยเหลือได้ทัน และอุปนิสัยอีกประการหนึ่งในช่วงวัยเด็กของครูบาก็คือ ครูบามักจะนำดินเหนียวมาปั้นเป็นพระพุทธรูปอยู่เสมอ บางครั้งก็นำไปวางไว้ตามกำแพง ร่มไม้ จนเพื่อนๆชอบล้อว่า อยากเป็นตุ๊เจ้าหรือ ซึ่งครูบาก็ไม่เคยปฏิเสธหรือโกรธเพื่อนๆเลย สมัยเด็กครูบาช่วยพ่อแม่ทำงานอย่างขยันขันแข็ง เลิกเรียนก็ต้องมาช่วยพ่อแม่ปลูกผัก รดน้ำ ใส่ปุ๋ย เก็บผัก ทำทุกอย่าง บางครั้งตีหนึ่ง ตีสอง ต้องไปเก็บผัก ก็ช่วยท่านมาตลอด โยมแม่ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปวัดท่านก็จะจัดสำรับให้แล้วบอกให้ครูบาไปกับตาแทนตาของครูบาชื่อพ่ออุ้ยอินจนครูบาสามารถสวดมนต์ไหว้พระได้ตั้งแต่เป็นเด็ก เท่าที่จำความได้สมัยเป็นเด็กอายุ 9-10 ขวบ ครูบาเป็นเด็กคนเดียวที่ไปวัดแล้วก็สามารถสวดมนต์ไหว้พระได้ตั้งแต่อายุ 12 ขวบ เรียนศาสตร์ทางโลกเริ่มศาสตร์ทางธรรม ด้านการศึกษาเล่าเรียนครูบาอริยชาติอริยจิตโตครูบามีความผูกพันกับวัดเป็นอย่างมากขณะอายุได้ 12 ปีครูบามักจะตามพี่ชายซึ่งเป็นขโยมหรือว่าเด็กวัด ไปที่วัดชัยชนะจังหวัดลำพูนเสมอ จึงทำให้มีโอกาสได้พบกับครูบาจันทิพย์ญาณวิสาโส อดีตเจ้าอาวาสวัดชัยชนะตำบลประตูป่าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนซึ่งครูบาจันทิพย์ผู้นี้นับได้ว่าเป็นพระผู้เรืองวิทยาคมในยุคนั้นท่านได้สืบทอดวิทยาคมมาจากครูบาชุ่มโพธิโกอดีตเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดวังมุยนั่นเอง ครูบาจันทิพย์เมื่อได้มาเห็นลักษณะของครูบาก็มองว่ามีวาสนาทางธรรมท่านจึงได้สอนศีลธรรมจรรยาต่างๆให้และด้วยความที่ครูบาอ่อนน้อมถ่อมตัวเป็นคนเรียบร้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำให้ครูบาจันทิพย์มีความรักใคร่ในตัวครูบามากต่อมาจึงได้เริ่มสอนอักขระพื้นเมืองหรือที่เรียกว่าตั๋วเมือง โดยท่านได้สอนพร้อมกับเด็กวัดอีกหลายๆคนซึ่งอักขระตั๋วเมืองคนอื่นที่เรียนเขาใช้เวลาเป็นเดือนแต่ครูบาสามารถอ่านออกได้ช่วงเวลาเพียงข้ามคืนเท่านั้น เรื่องนี้ถูกเล่าขานในกลุ่มผู้ที่ทราบเรื่องราว หนึ่งในนั้นคือครูบาตันหรือตุลุงตันซึ่งในขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอสารภีรูปที่ 4และเป็นประธานศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดหวนการอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครูบาตันท่านไม่เชื่อว่าครูบาจะสามารถเปลี่ยนตั๋วเมืองจนอ่านออกเขียนได้ในเวลาแค่ข้ามคืนท่านจึงเดินทางมาพิสูจน์ข่าวนี้ด้วยตนเอง ปรากฏว่าครูบาสามารถอ่านออกเขียนได้ในภาษาล้านนาจริงๆครูบาตันรู้สึกมีความชื่นชมในตัวครูบามากจึงได้มอบเงินเป็นรางวัลจำนวน 1,000 บาท จากนั้นครูบาจันทิพย์ก็ได้พร่ำสอนสั่งสอนถ่ายทอดวิชาการทั้งปวงให้กับครูบาและครูบาก็สามารถเรียนวิชาทั้งปวงได้ในเวลารวดเร็วสามารถลงอักขระเลขยันต์ต่างๆแทนครูบาผู้เป็นอาจารย์ได้ จนต่อมาครูบาจันทิพย์ถึงกับเอ่ยปากพูดว่า เด็กผู้นี้มีวาสนาทางธรรมสูงยิ่งนัก ต่อแต่นี้ไปขอตั้งชื่อเด็กชายผู้นี้ว่าอริยชาติ อันหมายถึงผู้ที่มีภพชาติอันเป็นอริยะนั่นเอง ชีวิตในวัยเด็กครูบาเริ่มการศึกษาที่โรงเรียนวัดชัยชนะ ตำบลประตูป่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน จนจบชั้นประถมศึกษาจึงได้มาเรียนต่อโรงเรียนมัธยมที่โรงเรียนสารพีวิทยาคม ซึ่งช่วงที่เรียนอยู่ชั้นป.6 นั้น ครูบามีความคิดอยากจะบวช ขอกับโยมแม่ว่าถ้าจบป.6 แล้วบวช โยมแม่บอกว่าเอาไว้ให้จบม.3 ก่อนแล้วค่อยบวช พอจบม.3 ก็คิดว่าจะได้บวชแล้ว แต่ก็ไม่ได้บวช แต่ด้วยแรงศรัทธาอันแก่กล้า ครูบาเรียนที่โรงเรียนสารพีจบแล้ว ก็ได้บวชเป็นสามเณรเมื่อวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2541 ณ วัดชัยมงคล ตำบลประตูป่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ขณะที่มีอายุ 17 ปี โดยมีพระครูภัทรปัญญาธร วัดศรีสุพรรณ จังหวัดลำพูน เป็นพระอุปัชฌาย์ ภายหลังจากได้ละเพศฆราวาสมาสู่เพศบรรพชิต สมความปรารถนา สามเณรอริยชาติก็ตั้งใจศึกษาปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ โดยเคร่งครัด ทั้งปริยัติและปฏิบัติ และตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะมุ่งดำเนินแนวทางตามรอยพระบุรพาจารย์ในอดีต และหมั่นฝึกฝนตนเองอย่างหนัก เพื่อให้จิตเกิดสมาธิแก่กล้า จนบรรลุซึ่งความสงบให้ได้ ครั้นจำพรรษาอยู่ที่วัดชัยมงคลได้ระยะหนึ่ง สามเณรอริยชาติจึงตัดสินใจเด็ดขาดที่จะออกธุดงค์ โดยตั้งใจจะแสวงหาครูบาอาจารย์ เพื่อกราบขอเป็นศิษย์และศึกษาธรรมะและวิชาคาถาอาคมต่างๆ ตลอดจนค้นหาหนทางเพื่อฝึกจิตและแสวงหาสัจธรรม ดังนั้นไม่นานต่อมาสามเณรอริยชาติจึงเดินทางออกจากวัดชัยมงคล โดยไม่ได้บอกกล่าวล่ำลาผู้ใด แม้แต่โยมแม่ของท่านเอง ออกธุดงค์ตั้งแต่เป็นสามเณร ด้วยวัยเพียง 17 ปี ทั้งยังเพิ่งครองเพศนักบวชได้ระดับสามเณรใหม่ ทำให้การปลีกวิเวกครั้งแรกในชีวิตของสามเณรอริยชาติไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ครูบาได้ออกแสวงหาพระธรรม โดยได้เดินธุดงค์ไปทางเมืองแพร่ น่าน โดยได้เริ่มต้นทางจากพิษณุโลกขึ้นมา ไปเมืองแพร่ เมืองน่าน แล้วก็ไปอยู่ที่น่าน ต้องเดินไป นอนตามป่าช้าบ้าง นอนข้างทางบ้าง ใหม่ๆก็กลัวเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะพอนอนลงปุ๊บได้ยินเสียงคนเดินแล้วตอนนั้นครูบายังอายุ 16-17 ปีเองยังเด็กอยู่เลยจนเกิดความกลัวมากนอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมาจุดเทียนแล้วนั่งอยู่ในกลดตอนที่นั่งก็ได้ยินเสียงคนเดินซวบซาบซวบซาบแล้วมาหยุดตรงหน้าแล้วก้มมองพอลืมตาดูก็ไม่เห็นอะไรสักอย่างพอหลับตาปุ๊บเขาก็เดินกลับซึ่งพอผ่านมาเยอะก็กลัวบ้างไม่กลัวบ้างเพราะความเข้มแข็งแล้วอยู่ป่าช้าก็เห็นนั่นเห็นนี่ช่วงที่เดินไปเพื่อจะไปไหว้พระธาตุแช่แห้งครูบาก็ไม่รู้เส้นทางเขาบอกทางหมื่นเส้นเขาเขียนว่าแม่จริมครูบาก็เดินไปจะไปพักที่นั่นเดินไปเจอพระอีกชุดหนึ่งท่านถามว่าจะไปไหน ครูบาก็บอกว่า จะไปแม่จริมท่านก็บอกว่าไปแม่จริมเหรอนี่มันจะออกลาวแล้วนะไปไม่ได้อีกแล้ว ท่านก็ชวนให้ไปพักกับท่านครูบาก็ไปพักอยู่ที่ป่าช้าวัดดงน้ำใสสมัยนั้นเคยได้ยินเกี่ยวกับพระบาทผาม่านครูบาก็อยากไปอยากเห็นพระบาทที่อยู่บนเขาอยู่ที่อำเภอเชียงกลางก็มีคนไปส่งไว้ที่ตีนเขาแล้วครูบาก็เดินขึ้นไปองค์เดียวขึ้นไปถึงข้างบนพระบาทระยะประมาณ 7-8 กิโลเมตรท่านเดินเท้าขึ้นไปก็ไปอยู่บนเขาคนเดียวไม่มีบ้านคนเลยไปอยู่ได้สักพักก็มีชาวบ้านขึ้นมาเพราะคนที่ส่งครูบาไว้ตีนเขาเขาบอกชาวบ้านข้างล่างไว้ว่ามีพระขึ้นไปให้ดูแลหน่อย เดินขึ้นไปนี่ใช้เวลาเกือบครึ่งวันยังไม่ถึงยอดพระบาทเลยจนเย็นวันนั้นก็มองเห็นธงที่ปักอยู่บนพระบาทแต่ไม่รู้ทางขึ้นซึ่งข้างบนนั้นมีกุฏิมุงหญ้าคาอยู่ 2-3 หลังไม่มีฝาก็ไปนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาบนนั้นก่อนที่จะพักก็ไปหาทางขึ้นพระบาทเดินหายังไงก็หาไม่เจอเลยไม่ได้ขึ้นและก็พักอยู่ตรงนั้น คืนหนึ่งก็มีคนแก่คนหนึ่งที่รู้ว่าครูบาขึ้นไปอยู่ก็ขึ้นไปถวายอาหารครูบาเดินตั้งครึ่งวันกว่าจะไปถึงข้างบนยังไม่ถึงยอดเลยแต่คนแก่เดินมาไม่ถึง2 ชั่วโมงมาถวายอาหารมาถึงปุ๊บครูบายังไม่ได้ออกจากที่พักเลยได้ยินเสียงหักไม้แล้วก็เห็นคนใส่หมวกและถือปืนมาด้วยก็นึกว่าเขามาล่าสัตว์มาอะไรก็ไม่กล้าออกไปสักพักเขาเดินมาหาครูบาแล้วก็มองมองเสร็จแล้วก็เดินไป ครูบาคิดว่าเขาคงมาหาเราก็เลยตะโกนเรียกลุงลุงลุงเขาก็ไม่ตอบคนที่ขึ้นมาถวายอาหารเขาก็บอกว่าแกหูไม่ดีซึ่งอาหารที่เขานำมาถวายก็มีน้ำพริกกับไก่พอฉันเสร็จก็ถามทางขึ้นพระบาทเพราะเมื่อวานเดินหาจนจดเย็นก็ไม่เจอแล้วทางขึ้นนั้นก็อยู่หลังกุฏินั่นแหละแต่เพราะเป็นหน้าหนาวใบไม้หล่นทับทางครูบาก็กวาดกวาดใบไม้แล้วขึ้นไปไหว้พระบาท ครูบาก็ได้ธุดงค์อยู่ที่จังหวัดน่านนานถึง8 เดือนและใช้ชีวิตแบบพระธุดงค์ไม่มีผิดคือจะนอนอยู่ตามป่าช้าเป็นวัดเริ่มแรกครูบาก็มีความขลาดกลัวอยู่เหมือนกันแต่ด้วยจิตใจที่ยึดมั่นเด็ดเดี่ยวสุดท้ายก็ได้อธิษฐานต่อเทวดาฟ้าดินว่าหากชีวิตนี้จะสิ้นลงก็ขอสิ้นในธงชัยของพระพุทธเจ้า เมื่ออธิษฐานเสร็จความขลาดกลัวก็หายไปจิตใจย่อมมีความสงบมั่นใจขึ้น มีอยู่หลายครั้งหลายคราวที่ถูกลองใจจากเจ้าที่เจ้าทางแต่ก็ผ่านพ้นมาได้ เมื่อยามอยู่ตามลำพังก็ยิ่งปฏิบัติอย่างเคร่งครัดถึงขั้นอดอาหารฉันแต่น้ำกระทำทุกข์เพื่อดูจิตอยู่ได้ถึง12 วันก็ล้มป่วยอาพาธหนักจนชาวบ้านมาพบเข้าแล้วนำไปรักษาพยาบาลจนอาการดีขึ้นโดยในระหว่างธุดงค์นี่เองเมื่อทราบว่ามีครูบาอาจารย์ดีอยู่ที่แห่งใดสามเณรอริยชาติเป็นต้องเสาะหาและกราบขอฝากตัวเป็นศิษย์ท่านเหล่านั้นเสมอไปจนกระทั่งเมื่อช่วงที่ธุดงค์อยู่ในเขตจังหวัดน่านสามเณรหนุ่มก็ได้พบกับพระอาจารย์มานิตแห่งวัดบ้านตึดตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านปัจจุบันลาสิกขาแล้วซึ่งนับเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับนับถือในฐานะพระอาจารย์ขมังเวทอีกท่านหนึ่งในถิ่นนั้น หลังจากสามเณรอริยชาติได้ช่วยพระอาจารย์มานิตในการสร้างวัดแล้วจึงได้ติดตามพระอาจารย์มานิตออกธุดงค์โดยใช้ชีวิตตามรอยพระธุดงค์ผู้ทรงภูมิแก่กล้าทั่วไป นั่นคือปักกลดจำวัดอยู่ตามป่าช้าเป็นวัดหลังจากติดตามพระอาจารย์มานิตออกธุดงค์ได้ระยะหนึ่งจนกระทั่งพระอาจารย์มานิตเห็นว่าสามเณรหนุ่มมีจิตใจอันมั่นคงและสามารถจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยตนเองแล้วท่านจึงได้แยกทางจากไปซึ่งขณะนั้นเส้นทางการธุดงค์ของสามเณรอริยชาติอยู่ที่ภูผาม่านจังหวัดน่านยิ่งต้องอยู่โดยลำพังการปฏิบัติตนของสามเณรอริยชาติก็ยิ่งเคร่งครัดมากขึ้นถึงขั้นไม่ฉันภัตตาหารใดๆนอกจากน้ำเปล่าเท่านั้นทั้งนี้เพื่อให้เข้าใจสภาวะอันเป็นทุกข์ที่สุดแห่งสังขารเพื่อให้เกิดสติระลึกอยู่เสมอว่า สิ่งที่เป็นภาระที่สุดของชีวิตก็คือสังขาร และสังขารก็คือสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ที่สุด จึงไม่พึงยึดมั่นถือมั่นในสังขารที่ไม่เที่ยงแท้นี้ ดังนั้นการฝึกตนในครั้งนี้ นอกจากจะเพื่อพิจารณาสภาวะจิตของตน โดยใช้สติเป็นเครื่องนำทางแล้ว ยังเป็นไปเพื่อมุ่งเอาชนะกิเลสมาร เอาชนะอำนาจฝ่ายต่ำของจิตให้ได้อีกด้วย ต่อมาเมื่ออายุ 20 ปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดพัทธสีมาชัยมงคล วังมุย ตำบลประตูป่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน มีพระครูภัทรปัญญาธร วัดศรีสุพรรณ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายานามว่า ครูบาอริยชาติ อริยจิตโต และได้จำพรรษาอยู่ที่วัดพัทธสีมาชัยมงคล วังมุย โดยท่านได้มุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรมเป็นหลักสำคัญ แต่ญาติโยมที่ได้รับประสบการณ์ในวิชาคาถาอาคม ความแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตา หลั่งไหลมาเป็นลูกศิษย์ไม่ขาดสาย ต่อมาท่านได้รับอาราธนาจากญาติโยม อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย มาจำพรรษา ณ วัดพระธาตุดงศรีมา ตำบลแม่พริก อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย เมื่อครูบาอริยชาติได้มาจำพรรษา ท่านก็ได้บูรณะก่อสร้างอย่างรุดหน้า ทั้งบูรณะองค์พระธาตุที่เก่าแก่ทรุดโทรม ท่านได้นำญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาและใจบุญมาร่วมกันบูรณะ ครูบาอริยชาติ ท่านเป็นผู้อนุรักษ์โบราณวัตถุทางพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบต่อ ดังที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้กระทำสืบต่อกันมา ท่านจึงได้บูรณะพระธาตุเจดีย์ โดยเฉพาะพระธาตุปางบวกแก้ว ตำบลแม่พริก อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นพระธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่อย่างมาก ซึ่งท่านได้บูรณะใหม่ โบกฉาบเรียบร้อย ทาสีขาว หุ้มทองจังโกด ปิดทองคำเปลว จนถึงคอระฆัง เปลี่ยนยอดฉัตรใหม่ ใช้เวลาเพียง1 เดือนเศษ ก็บูรณะสำเร็จลุล่วง ปัจจุบันครูบาอริยชาติได้มาสร้างวัดแห่งใหม่ ชื่อว่าวัดพระธาตุแสงแก้วโพธิญาณ บนพื้นที่เนินเขาบ้านป่าตึง ตำบลเจดีย์หลวง อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย โดยเริ่มวางศิลาฤกษ์และเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พ.ศ. 2549 ตรงกับเดือน 8 เป็งของล้านนา ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา วันเพ็ญเดือน 6 สำหรับครูบาอริยชาติ ท่านได้ชื่อว่านักบุญแห่งแดนล้านนา เพราะท่านมีความเชื่อในศาสนาล้านนา ถ้าดูความเชื่อของคนล้านนาแล้ว ก็จะเห็นว่ามีความเชื่อเหมือนทิเบต เหมือนภูฏาน มีความเชื่อแบบนั้น ครูบาดูแล้วล้านนาจะออกกึ่งมหายาน คือเชื่อการกลับชาติมาเกิด การระลึกชาติได้ ความเป็นผู้มีบุญ ดูอย่างพระที่มีอายุน้อยสมัยก่อน อย่างครูบาชุ่ม ครูบาเทือง ครูบามนตรี ท่านดังมากๆเลย เพราะคนล้านนาเชื่อว่า ความเป็นผู้มีบุญ เกิดมาเป็นบุญ เป็นโพธิสัตว์ลงมาเกิด ลงมาโปรดคนให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร อย่างเห็นครูบาทางเหนือบางครั้ง อายุยังน้อย แต่มีความสามารถ มีบุญบารมีเยอะ เพราะเขาเชื่อแบบนั้น ครูบาดูแล้วเหมือนกันเลย คำว่าครูบาในล้านนานี้สมัยก่อนเป็นยศ จะมีสาติ สาตุ สาตุเจ้า ครูบาออกยาธรรม อย่างครูบานี้สมัยก่อนมีไว้เรียกพระที่มีพรรษาเกิน50พรรษาขึ้นไป ถ้าเป็นภาคกลางก็เรียกว่ามหาเถระ ก็เลยเป็นครูบาตอนเฒ่าตอนแก่ แต่เป็นสิ่งที่คนศรัทธาแล้วเรียกกัน อย่างครูบาน้อย หมายถึงครูบาที่มีอายุน้อย บางครั้งก็ศรัทธาด้วยบุญญาฤทธิ์ เกิดมาเป็นผู้มีบุญ ทำอะไรก็สำเร็จ อธิษฐานอะไรก็สำเร็จ ใครมาขอพรอะไรก็สำเร็จ เกิดมามีบุญ เรียกว่าบุญญาฤทธิ์ แล้วอีกอย่างเป็นครูบาเพราะอิทธิฤทธิ์เวทมนต์คาถา อย่างครูบาจันตะ ครูบาแอที่เก่งเรื่องคาถาอาคม เก่งเรื่องไสยศาสตร์ ทำเทียน ทำน้ำมนต์ ก็เป็นครูบาได้เหมือนกัน มีทั้งบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ แล้วครูบาทางล้านนาส่วนมากเท่าที่ดู ถ้าอายุน้อยๆ มีบารมีเยอะ จะสามารถสร้างตรงนั้นตรงนี้ได้ อย่างครูบาชุ่ม ท่านสร้างวัดได้มากมาย เป็นร้อยๆวัด ครูบาเทืองก็สร้างได้มาก แล้วยังมีครูบาศรีวิชัย ครูบาขาวปี ครูบาชัยวงศา เป็นต้น การเข้านิโรธกรรม ครูบาอริยชาติ มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ ในเหตุที่ท่านอยู่กรรม เข้านิโรธกรรม หรือนิโรธสมาบัติ เป็นเวลา7วัน7คืน การเข้านิโรธสมาบัตินี้ ตามคัมภีร์ของพุทธศาสนาฝ่ายล้านนา เชื่อว่า พระอริยบุคคล ระดับพระอนาคามีขึ้นไปเท่านั้นที่ทำได้ เพราะถ้าเข้านิโรธเต็มกำลัง ไม่ฉัน ไม่ทาย ไม่พูดไม่จา นั่งภาวนาตลอดเป็นเวลา7วัน7คืน เหนือเวทนาทั่วไปที่มีมนุษย์ธรรมดาจะทำได้ แต่สำหรับครูบาอริยชาติ ท่านเรียกการเข้านิโรธกรรมของท่านว่า การอยู่กรรม ซึ่งจะกระทำในวันเข้าพรรษา ซึ่งท่านจะอยู่กรรมทุกปี โดยมีชาวบ้านและพระสงฆ์จากวัดต่างๆ ผลัดเปลี่ยนกันเฝ้าดูแลด้านนอกกระโจม และรอที่จะใส่บาตรครูบาในวันที่ออกจากนิโรธกรรม ซึ่งนอกจากการปฏิบัติธรรมกรรมฐานและข้อวัดต่างๆตามพระธรรมวินัยแล้ว พระครูบาอริยชาติอริยจิตโตซึ่งเป็นที่นับถือของศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนทุกชนชั้นได้สร้างวัดแสงแก้วโพธิญาณและช่วยงานสาธารณประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย โดยมีบันทึกการก่อสร้างและงานสาธารณประโยชน์ตั้งแต่พ.ศ. 2555 ด้วยงบประมาณทั้งสิ้นมากกว่า 1,000 ล้านบาท โดยด้านสาธารณสงเคราะห์ท่านได้จัดตั้งหน่วยกู้ภัยแสงแก้วโพธิญาณอุปถัมภ์ครูบาอริยชาติอริยจิตโตเพื่อสนองงานในการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้ป่วยผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุฉุกเฉินสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีงานทางด้านการศึกษาท่านได้แจกทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนทุกปีอย่างน้อยปีละ 7,000 ทุนและได้จัดตั้งโครงการเพชรล้านนาร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายและเทศบาลเชียงรายเพื่อให้นักเรียนภาคเหนือได้แสดงความสามารถประกวดแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านสาธารณูปการ ท่านก็ได้ช่วยเหลืองานต่างๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการก่อสร้างถาวรวัตถุจำเป็นไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลวัดอื่นๆชุมชนหมู่บ้าน เช่นอาคารเรียนวิทยาศาสตร์โรงเรียนสารพีพิทยาจังหวัดเชียงใหม่ อาคารโรงพยาบาลแม่สวยจังหวัดเชียงราย อาคารพัฒนาอาชีพบ้านใหม่แสงแก้วและอื่นๆอีกมากมายเป็นต้น ปัจจุบันครูบาอริยชาติพำนักอยู่ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณ และเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 13 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา ทางวัดแสงแก้วโพธิญาณได้จัดงานทำบุญฉลองสมโภชโสรสยานมงคล 16 ปี และทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคล 42 ปี พระภาวนารัตนญาณวิ ครูบาอริยชาติอริยจิตโต โดยมีการจัดปฏิบัติธรรมบรรพชาอุปสมบทหมู่จำนวน 140 รูป และบวชชีพราหมณ์ 150 คน มีพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปทองคำขนาด 9.9 นิ้ว น้ำหนัก 15 กิโลกรัม เบิกเนตรพระศรีอริยเมตไตรบรมโพธิญาณ ขนาดหน้าตัก 21 เมตร สูง 32 เมตร ใช้ทุนทรัพย์ในการจัดสร้าง 65 ล้านบาท สมโภชพระประธานเงิน สมเด็จองค์ปฐม ขนาดหน้าตัก 80 นิ้ว หล่อด้วยเงินบริสุทธิ์ น้ำหนัก 1,111 กิโลกรัม พระพักตร์ทองคำน้ำหนัก 11 กิโลกรัม ใช้ทุนทรัพย์ในการจัดสร้างประมาณ 70 ล้านบาท ทำพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพระมหาเจดีย์วัดแสงแก้วโพธิญาณ และในช่วงจัดงานดังกล่าว พระครูบาอริยชาติอริยจิตโต ได้นำคณะศิษยานุศิษย์บริจาคปัจจัยเพื่องานสาธารณประโยชน์อีกหลายด้าน เช่น ถวายปัจจัยสมทบกองทุนพระปริยัติโรงเรียนเจดีย์หลวงจำนวน 200,000 บาท ถวายปัจจัยสนับสนุนทุนบาลี โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดเจ็ดยอด จังหวัดเชียงใหม่ จำนวน 200,000 บาท แจกทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนจำนวน 7,000 ทุน แจกข้าวสารให้แก่ชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆ รวมจำนวน 8,400 ถุง รวม 42 ตัน มอบทุนสาธารณประโยชน์จำนวน 16 ทุน ครูบาอริยชาติ ท่านเป็นนักบุญแห่งล้านนาในยุคปัจจุบัน ในฝ่ายล้านนาเชื่อกันว่า ท่านเป็นขวัญหน้าของครูบาศรีวิชัย ลงมาเกิดเพื่อเร่งสร้างบารมี ดังจะเห็นได้จากตลอดชีวิตของท่าน แม้ยังเป็นครูบาหนุ่มน้อย ก็ไม่ยึดติดในลาภสักการะทั้งปวง จึงกล่าวได้ว่า ครูบาอริยชาติ อริยจิตโต ถือเป็นพระนักบุญแห่งแดนล้านนาที่มีหัวใจโพธิสัตว์อย่างแท้จริง